บทที่ 5 ชุดวิชา มีค่านิยมและทัศนคติที่เอื้อต่อสังคมประชาธิปไตย วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อทราบและเข้าใจถึงค่านิยมและทัศนคติที่บุคคลควรมี อันจะเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยในสังคมไทย 2. เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีค่านิยมและทัศนคติที่เอื้อต่อสังคมประชาธิปไตย อันได้แก่ ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ ความมีเหตุผล ความรับผิดชอบ และจิตสาธารณะ ขอบเขตเนื้อหาการเรียนรู้ 1. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความมีวินัย 2. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความซื่อสัตย์ 3. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความมีเหตุผล 4. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความรับผิดชอบ 5. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องจิตสาธารณะ 1. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความมีวินัย ความมีวินัย หมายถึงการปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนและข้อบังคับ รวมทั้งข้อปฏิบัติ กฎ และระเบียบที่เป็นนกลไกสำคัญในการช่วยให้เกิดความยุติธรรม และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ 1. การมีแบบแผน หมายถึง รูปแบบ กฎเกณฑ์ ที่กำหนดไว้เป็นแนวปฏิบัติอย่างชัดเจน เป็นไปตามเหตุและผล คิดหรือทำอย่างเป็นระเบียบจนสามารถจะคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำว่า หากมีรูปแบบพฤติกรรมหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว จะมีพฤติกรรมใดเกิดขึ้นตามมา อันเป็นผลมาจากพฤติกรรมหนึ่งที่เป็นเหตุนั้นๆ ดังนั้น แบบแผนความมีวินัยนั้น คือความชัดเจนของพฤติกรรมในรากฐานของหลักการประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2. ปฏิเสธการย่อหย่อน หมายถึง มีการทุ่มเท พยายาม อยู่ในกฎ ระเบียบ กติกา มีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำ ไม่ใช่ควรทำ เพื่อควบคุมให้มีการประพฤติปฏิบัติตนไปตามระเบียบ กฎเกณฑ์ และข้อบังคับของสังคมนั้น ซึ่งในที่นี้ก็คือ กติกาหรือกฎเกณฑ์ หลักการประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อย่างตรงไปตรงมา เท่าเทียมกัน ต่อทุกบุคคล ทุกๆสถานการณ์ โดยไม่มีเลือกปฏิบัติ หรือความพยายามที่จะมีข้ออ้าง หรือข้อแก้ตัวใดๆ เพื่อที่จะเลือกไม่ทำตามกฎ กติกาที่มีอยู่ เช่น เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งใด ก็ทำจนสำเร็จ และทำอย่างเต็มความสามารถ 3. ปฏิบัติในกฎระเบียบกติกา หมายถึง ความตั้งใจจริง ที่จะปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หรือกติกา ตามหลักการประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ด้วยตัวของตัวเอง เป็นการควบคุมพฤติกรรมที่เป็นปกติอัตโนมัติ ไม่ได้ฝืนใจทำ ตระหนักรู้ว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ แม้ว่าการกระทำบางอย่างนั้น ในระยะแรกๆ จะทำให้เกิดความอึดอัด ลำบากใจ เพราะต้องฝืนกระทำ แต่เมื่อปฏิบัติไปจนกระทั่งรู้สึกเคยชิน เป็นไปโดยอัตโนมัติ เป็นคนมีระเบียบ คิดเป็นระเบียบ ทำเป็นระเบียบ เรียกว่ามีระเบียบวินัยในตนเอง 4. ทำสิ่งใดมีลำดับขั้นตอน หมายถึง การจะทำการใดๆก็ตาม มีการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่จะต้องทำ อะไรก่อนหลัง มีลำดับ มีขั้นตอน มีกติกา หรือกฎเกณฑ์ หลักการประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ได้กำหนดไว้แล้ว 5. ตรงตามกาละและเทศะ หมายถึง การมีระเบียบวินัย โดยปฏิบัติเพราะตระหนักถึงความถูกต้อง เหมาะสม ดีงาม ของสังคมนั้นๆ เหมาะสมกับกาลเวลาและสถานการณ์ 2. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์หมายถึงการประพฤติตนที่ยึดมั่นในความซื่อตรง จริงใจ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวง ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ 1. แน่วแน่ในหลักจริยธรรม หมายถึง การยึดมั่น มั่นคงแน่วแน่ในหลักจริยธรรม ความดีงาม ไม่เอนเอียง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม 2. รักษาคำพูดหรือความลับ หมายถึง พฤติกรรมรักษาคำพูด ซึ่งเมื่อรับปากกระทำการใดๆแล้ว ก็จะกระทำการนั้นๆอย่างเต็มความสามารถที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขัดขวางเพียงใดก็ตาม ก็ยังคงมุ่งมั่นทำตามที่ได้พูดไว้ โดยถือวาจาเป็นสัตย์ อีกทั้งยังรักษาความลับได้ ไม่พูดหรือกระทำการใดๆ ที่จะนำความลับที่ทราบไปเปิดเผย จนก่อให้เกิดความเดือดร้อน 3. ประพฤติตรงไปตรงมา หมายถึง การประพฤติตรงตามความเป็นจริง ตามหลักการ กฎเกณฑ์ที่มีอยู่ ไม่เอนเอียง การกระทำกับการประพฤติปฏิบัติ ทั้งคำพูดและการกระทำเป็นเรื่องเดียวกัน ไม่มีการพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยม กลอุบายบิดเบือน เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ของตนเอง หรือพรรคพวก เคร่งครัดต่อหน้าที่ของตนเอง แม้ว่าความรู้สึกส่วนตัวนั้นจะขัดแย้งก็ตาม 4. ปลอดจากความรู้สึกลำเอียงหรืออคติ หมายถึง การประพฤติตรง ไม่เอนเอียง ไม่ใช้เล่ห์กล ไม่หลอกลวงคดโกง ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ทั้งทางตรงและทางอ้อม มีความจริงใจ ปลอดจากความรู้สึกลำเอียงหรืออคติ ทั้งต่อหน้าที่และต่อวิชาชีพ 5. รู้หน้าที่ของตนเองและปฏิบัติอย่างถูกต้อง หมายถึง การรู้หน้าที่ของตนเองว่าควรจะทำอะไร เพื่ออะไร แล้วมุ่งมั่นปฏิบัติอย่างถูกต้องเต็มที่ ไม่ย่อท้อ ยึดถือความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ 3. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความมีเหตุผล ความมีเหตุผล หมายถึง การคิดที่มีเหตุผล มีความชัดเจนในความเข้าใจ มีความกระจ่างชัดเจนต่อประเด็นต่างๆ มีความรู้หรือข้อมูลเป็นพื้นฐาน มีการรับ ให้ และใช้ข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ 1. ยึดมั่นในหลักการ หมายถึง การคิดอย่างมีหลักการ มีการตัดสินใจ เป็นไปตามหลักการ กฎเกณฑ์ กติกา โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง มิได้กระทำการสิ่งใดตามอำเภอใจ มีความชัดเจนในความเข้าใจ มีความกระจ่างชัดเจนต่อประเด็นต่างๆ 2. มีเหตุและผลในการคิด หมายถึง การคิดอย่างมีเหตุผล พิจารณาถึงองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้อง สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุและผลพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง 3. ตัดสินใจบนพื้นฐานของความสมเหตุสมผล หมายถึง การมีสำนึกที่เข้มแข็งเกี่ยวกับสิ่งใดถูกและสิ่งใดผิด สิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ สิ่งใดเหมาะสม สิ่งใดไม่เหมาะสม แล้วคิดตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม สามารถอธิบายได้ว่าทำอะไร เพราะอะไร เพื่ออะไร โดยไม่ยอมให้ตัวเองถูกพัดพาไปด้วยพลังของอารมณ์และความอ่อนไหว 4. กระจ่างในการมีความรู้หรือข้อมูลที่เป็นพื้นฐาน หมายถึง การแสดงถึงความชัดเจน กระจ่างในความเข้าใจในเรื่องที่เกี่ยวข้อง การค้นคว้าหาความรู้หรือข้อมูลในเรื่องนั้นๆที่เป็นพื้นฐาน อีกทั้งมีความแม่นยำในประเด็นต่างๆที่สนใจ หรือนำเสนอ รู้รอบ รู้ครบ รู้ละเอียด ในเนื้อความและความหมาย สามารถจะถ่ายทอดหรืออธิบายความรู้หรือข้อมูลนั้นๆ จนนำไปปฏิบัติได้ 5. ให้และใช้ข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ หมายถึงการเปิดกว้างทางความคิด เป็นนักฟังที่ดี มีการให้และรับ แลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ โดยการเกื้อกูล แบ่งปัน ให้และใช้ข้อมูลอยู่ตลอด 4. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบ หมายถึง หน้าที่หรือพันธะที่จะต้องทำบางสิ่ง หรือไม่ทำบางสิ่ง ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญได้แก่ 1. เป็นหน้าที่ หมายถึง คุณลักษณะส่วนบุคคลที่ส่งผลเป็นความรู้สึก เป็นหน้าที่ที่จะต้องกระทำตามที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จให้ได้ แสดงออกถึงความตั้งใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อตนเอง และที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด จึงเป็นพันธะผูกพันที่จะต้องกระทำบางสิ่ง หรือไม่กระทำบางสิ่ง แสดงถึงการเอาใจใส่ และตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคม 2. ยึดมั่นกับเส้นทางที่ถูกต้อง หมายถึงการกระทำให้แน่ใจว่าทั้งตนเองและผู้คนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั้นต่างยึดมั่นกับเส้นทางที่ถูกต้องตามอุดมการณ์ หลักการ หรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้หากละเลยไม่เอาใจใส่ สังคมจะดำรงคงอยู่ไม่ได้ เป็นเพียงกลุ่มบุคคลที่แตกแยกไร้การควบคุม 3. ไม่สะดวกใจที่จะแบ่งปันภาระให้กับคนอื่น หมายถึงความรู้สึกมุ่งมั่น จดจ่อที่จะต้องการจะกระทำภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จด้วยตนเอง จนกระทั่งไม่สะดวกใจที่จะแบ่งปัน หรือโอนภารกิจนั้นๆ ไปให้กับคนอื่น 4. ยอมรับผลจากการกระทำของตนเอง หมายถึงการยอมรับผลจากการกระทำของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลเสีย พร้อมทั้งพยายามหาทางปรับปรุงแก้ไข การปฏิบัติหน้าที่ ปรับปรุงตนเองให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ ทั้งนี้การรับผิดไม่ใช่การยอมรับโทษหรือถูกลงโทษ แต่หมายถึงการรู้จักรับผิด หรือยอมรับว่ามีอะไรผิดพลาดเสียหาย และเสียหายเพราะอะไร การรับชอบก็ไม่ได้หมายถึงการได้รับรางวัล หรือได้รับคำชมเชย แต่เป็นความอิ่มเอมใจที่ได้กระทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ ก่อประโยชน์ต่อสังคม ต่อกลุ่ม ต่อบุคคล และตนเอง 5. จดจ่อในสิ่งที่ทำ หมายถึง จดจ่อตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างทุ่มเท เต็มกำลังความสามารถ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงจนเกิดผลดี 5. ค่านิยมและทัศนคติเรื่องจิตสาธารณะ จิตสาธารณะหมายถึงการตระหนักรู้และคำนึงถึงการมีส่วนร่วมร่วมกันที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือการคำนึงถึงผู้อื่นที่มีความสัมพันธ์ที่เป็นสังคมเดียวกันซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ 1. การเป็นผู้ให้ที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้อื่นหมายถึงการรู้สึกว่าต้องยึดมั่นในการเป็นผู้ให้ผู้เอื้อประโยชน์รู้จักหน้าที่ของตนเองสำนึกในหน้าที่ของตนเองที่พึงปฏิบัติต่อส่วนรวมให้สมบูรณ์จึงปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมเสียสละช่วยเหลือคนอื่นและการกระทำอื่นๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 2. ทำตนเป็นประโยชน์ให้สังคมหมายถึง การตระหนักรู้และคำนึงถึงการมีส่วนรวมร่วมกันที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หรือการคำนึงถึงผู้อื่นที่มีความสัมพันธ์เป็นสังคมเดียวกันช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ให้ความร่วมมือกับคนอื่นในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมตลอดจนไม่ทำตนเป็นภาระสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับผู้อื่นและสังคม 3. ความเป็นเจ้าของในทรัพย์สินสาธารณะหมายถึงความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของในทรัพย์สินสาธารณะที่ต้องสอดส่องดูแลรักษาทรัพย์สมบัติและผลประโยชน์ของชุมชนและสังคมจนกระทั่งเข้าไปมีบทบาทในการรักษาประโยชน์ของส่วนรวม 4. สร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้เกิดในสังคมหมายถึงสำนึกต่อส่วนรวมตระหนักเสมอว่าตนเองคือส่วนหนึ่งของสังคมการกระทำในเชิงสร้างสรรค์เพื่อสังคมประเทศชาติรวมไปถึงเพื่อนมนุษย์โดยมุ่งเน้นการเป็นผู้ให้การเป็นผู้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจกำลังสมองและกำลังทรัพย์เพื่อส่วนรวมเป็นแกนนำในการดึงผู้คนให้มารวมกลุ่มกันเพื่อทำประโยชน์ให้สังคม 5. มุ่งมั่นปรับปรุงการปฏิบัติหน้าที่หมายถึงการตั้งใจที่จะปรับปรุงตนเองอยู่เสมอมุ่งมั่นปรับปรุงการปฏิบัติหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพเต็มกำลังความสามารถโดยได้รับความรื่นรมจากการที่ได้ทำตนให้เป็นประโยชน์การได้ช่วยเหลือคนอื่นเติมเต็มศักยภาพของตนเอง